สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้มอเตอร์รถมือสองของคนมีสไตล์ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเก่ารถใหม่ รถยนต์มอเตอร์ไซค์รถวินเทจรถคลาสสิกทุกรุ่นทุกประเภทนะครับ อยู่กับวันนี้กับสายประจำเรานะครับ กับ เวสป้านะครับ สายสกูตเตอร์ VESPA SPRINT นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันก่อน เดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดให้คันนี้ รถทะเบียนเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ นี่ครับ คันนี้เดิมเป็นบอดี้รถเป็นอิตาลีนะครับ บอดี้เป็น VBC นะบอดี้เป็นเวสป้าซูเปอร์นะครับ มาทำเป็น เวสป้า Sprint นะครับ เครื่องเป็นเครื่องผสมนะครับ เป็นเครื่องผสมอินเดียกับอิตาลีนะครับ รถขับใช้งานได้ปกติครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ รถพร้อมใช้เลยคันนี้ สีเพิ่งทำมาใหม่นะครับทำสีแบบออก สีแบบพาสเทลนะครับ สีออกสีเป็นของออร่ากูดแคทนะครับ สีออกชมพูชมพู นี่ครับ เบาะเป็นเบาะสปริงเบิกใหม่นะครับ กระจกก็เบิกใหม่นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ สีสวย เดี๋ยวให้ลองฟังเสียงเครื่องครับ นี่ครับ เดินเบานิ่งๆ สตาร์ทง่ายครับ แต่ติดปกติ เดี๋ยวผมลองขับให้ดูครับ รถขับง่ายครับปกติเลย นี่รถเครื่องดีเกียร์ดีครับ ขับใช้งานได้ปกติเลยพร้อมใช้ครับคันนี้ นี่ครับ ขับตั้งฟึบ รถพร้อมใช้ครับ ใครหารถแบบราคาไม่แพง พร้อมใช้พร้อมขับนะคันนี้ผมแนะนำเลย ทะเบียนเล่มเอกสารชุดโอนครบโอนขนส่งได้เลยด้วย ฝากไว้พิจารณา1คันครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ